วันที่สิบห้า มกราคม เวลาเท่าไหร่เนี่ยสิบ สิบนาฬิกาใช่ไหม
กว่าๆแล้วจ้ะ
สิบนาฬิกาสามสิบ
ยี่สามสิบแล้วเนี่ย
หลังจากยิงปืนเสร็จนะครับกำลังเดินกลับ ไปยังสถานีบุคคลทำการรบในเวลากลางวันนะครับ ดูสภาพแต่ละคนนะครับ
ท้อแท้
โอ้ ใจสู้มากครับดูแต่ละคนเนี่ยยิ้มแก้มปีเลยนะครับ
เพราะ
โอ้สุดยอดมาก
ชีวิตลำเค็ญ
อืม
ร้องไห้ที่บ้าน
จำเป็นต้องมี
ทำไมอาจารย์ไม่ถ่ายตัวเองบ้างเหรอครับ
ฮะ
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายตัวอาจารย์เองอ่ะ
จะถ่ายบ้างเนี่ยยิ้มหน่อย
เออตามนั้นแหละตามนั้น
เอาเดี๋ยวเดินเข้าป่าแล้วครับ ทำเป็นเรียลิตี้โชว์แค่อะไรเนี่ย ตามติดชีวิตรอดอครับอะไร อ่าเข้าป่าแล้วครับ
การต้องมาถ่ายเราบนแบกด้วย
อ้าวเดี๋ยวถ่ายด้วย
ปืนหนักไหมครับ
ฮะ เท่าๆกับของเธอ ฮะ ไม่นัก
ปืนไม้น่ะ
ฮะ ไม่เป็นไรคุณเกรงใจเธอไป
ปืนไม้ไม้น่ะ
ปืนไม้น่ะ
ปืนไม้ไม้น่ะ ไม้
นะครับครูก็ถือ
ไม้น่ะ
ครูก็ถือปืนแบบเดียวกันกับนักเรียนนะครับ
ไม้อะหนัก
แบบเดียวกันเป๊ะ
ปลยอแปดแปด
เออปรยแปดแปดเหมือนกัน เดินด้วยกันนะครับ เอาไป
ไก่ยังวะ ปืนไม้น่ะ ปืนไม้หนักเลย
รถหนึ่งรถกระบะ
ฮะ
น้ำหมด
ข้างหน้าก็มีน้ำอยู่เดี๋ยวรอ
กาแดดอยู่แถวนี้อาจารย์
ใช่ มันมีสายดูดอยู่ข้างหน้า เอาเฮ้ย เอายิ้มให้กล้องหน่อยครับกำลังถ่ายวิดีโออยู่ครับ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยอยู่ครับ
เหนื่อยอยู่ครับโอ้เอาเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
มันอาหารหรือเปล่าเนี่ย
สะดุดกับระเบิดคลาสสิกซะแล้วเฮ้ย เอ้า
โดนหนักเลยไม่เหลือ อ๋อจริงเลย หนังเลย
จานเข็มขัดมันขาดนะสายเก่งคล้องเท่ไหม
โอ้ฉลาดมาก
นี่คล้องสูตรเลยนี่
ฉลาดมาก
ไม่ใช่เขาเรียกว่าซ้อมไงซ้อมทำเป็นสะดุดแล้วก็กิ้งลง
อืม มันซ้อมซ้อมเหมือนจริงเลยเนาะ
ดังตุ๊บเลย มีน้ำด้วย
เออ
ตาน้ำการใส่แท็กซี่มาหรือเปล่า
มันใส่เหล้าขาวมาไม่ใช่อะไร
อาจารย์ข้างหลังอาจารย์เป็นหลอดดูดหรือว่ายกดูด
มันเป็นหลอดดูดครับ
คือผมจะเอามาล่อมัน
ก็เอามาดิทำไมไม่เอามาล่ะ
ฮะ
ไหนยิ้มหน่อย
หลอดดูดอาจารย์ชอบดูดใช่ไหมครับ
อืม
อ่า ไอ้นี่บ่อน้ำอุ้ยโดด ล้างบ้า
มีแต่น้ำสะอาดนะ
ตัวอะไรข้ามมึงไปแดกข้างในเนี่ย เอออาจมีอนาคอนด้าก็ได้
ใครจะกินยาบ้านะ
อนาคอนด้าเกี่ยวกับยาบ้าแล้ว
อ้าวเดินมาถึงที่หมายแล้วครับ ฐานบุคคลทำการรบในเวลากลางวัน
เขาจะไม่รับประทาน
ทางตอนนี้เปล่าครับ
ฮะ
ทางตอนนี้เปล่าครับ
น่าจะใช่
บ้า
เอาเท่ดี
จัดเต็ม
ต้นไม้อะไรจ้า ไปเลยไปเลยมาต้นไม้เลย